ค่ะมีไรเดอร์หัวร้อนนะคะ บอกว่าเนี่ยรถคันนี้เนี่ยที่มีแม่ลูกแล้วก็เด็กอายุแค่เก้าขวบเท่านั้นเองอยู่ในรถเนี่ยนะปาดหน้าเขาเขาก็เลยกวักมือมานี่เลยมานี่เลยกวักมือลักษณะท้าทายฝั่งนี้เป็นผู้หญิงกับเด็กนะเขาก็กลัว ปรากฏว่าไรเดอร์คนนี้ค่ะเขาเรียกว่าถืออาวุธมาขู่เลยลักษณะจะทำร้ายในฐานขับรถปาดหน้าเขาอ่ะดูคลิปก่อนนะคะ
ฉันเห็นคุณมาซ้าย ฉันก็เลยออกขวา
อ้าวกูหลบให้มึงไงมึงยูเทิร์น
อย่ามาทำอย่างนี้ ฉันก็หลบให้คุณ
ไอ้บ้ายูเทิร์นมาอยู่ขวามันรถใครจะรถทันวะ
แล้วคุณจะมา ไม่ใช่ก็คุณมาซ้ายไง เข้าใจว่าคุณมาซ้ายไหม
เฮ้ยฟังนะเว้ย
ไม่ฟัง คุณมาซ้ายคุณมาซ้าย
มา มาซ้ายแล้ว
ฉันเห็นคุณมาซ้าย
มึงตัดมึงตัดหน้าเขาไอ้เหี้ย
แล้ว ตัดอย่ามา เอ๊ะคุณมาซ้าย
มึงตัดหน้าเขา
โอ๊ย ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
มึงตัดหน้าเขาแล้วมึงยังกวนตีนอีกนะไอ้
นี่ตัดหน้า คุณมาซ้าย
มึงเปิดคลิปแล้วมึงดูว่ามึงตัดหน้าเขาเปล่า
ฉันหลบซ้าย ฉันหลบซ้าย คุณมาซ้าย ฉันก็เลยหลบให้คุณทางขวา
อ้าวไอ้
ถ้าคุณมาขวา ฉันก็จะเข้าซ้าย อย่ามาไอ้ค่ะ
มึงยูเทิร์นมึงควรขับยังไงไอ้
คุณมาซ้ายไง เดี๋ยวได้เจอแน่ค่ะ
ไอ้เหี้ยนี่คือ ไอ้เหี้ยนี่คือ
นี่ค่ะ ทะเบียนนี้นะ
คุณผู้ชมจะได้ยินเขาเถียงกันซ้ายขวาซ้ายหรือขวาอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะประเด็นมันก็คือว่าคุณผู้หญิงเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปรับลูกที่โรงเรียนที่เรียนพิเศษนะนะลูกเก้าขวบแถวถนนปัญญารามอินทราเขตคลองสามวาที่กรุงเทพทีนี้ขับขับมาเนี่ยเห็นแล้วว่ามีมอเตอร์ไซค์ไรเดอร์เนี่ยขี่มาทางซ้ายเขาก็เลยจะชิดขวาหลบให้แต่ปรากฏในจังหวะนั้นไรเดอร์ก็เบี่ยงมาทางขวาเหมือนกันแล้วไรเดอร์ก็เลยเข้าใจว่าเธอไปตัดหน้ามันก็เลยเป็นเสียงที่เถียงกันเมื่อสักครู่นี้ค่ะซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาขวาอยู่แบบนั้นนะคะแต่ว่าปรากฏว่ายังไม่ทันจะเคลียร์กันได้นะก็กลายเป็นเหตุการณ์ที่ว่าทางไรเดอร์เนี่ยลักษณะกวักมือท้าทายแล้วก็หยิบของบางอย่างออกมาซึ่งตอนแรกเธอตกใจนะเธอคิดว่ามีดแล้วก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเอาไว้แต่คุณผู้ชมดูดีๆลักษณะมันเป็นเหมือนแบบอุปกรณ์ช่างอะนะเขาเรียกอะไรล่ะพี่แป๊ะไขควงเหรอด้ามต่อสว่านสกรูอะไรประมาณเนี้ย
เอ่
ไอ้เป็นแท่งๆอะ
อ
อืม
เออเป็นเหล็กอะค่ะฟาดไปก็เจ็บแหละแล้วก็ลักษณะให้เธอลงจากรถนะคะเธอก็พยายามจะอธิบายแล้วว่าเธอไม่ได้ตั้งใจเธออยากจะหลบให้อ่ะเธออยากจะหลบให้เธอไม่ได้ปาดหน้าสุดท้ายเนี่ยก็โดนด่าตามคลิปนี้นะคะแล้วมีการเอาไขควงมาจะฟาดหน้าด้วยนะเธอก็กลัวลูกเธอจะได้รับอันตราย
เหล็กเหล็กอ่า มันเป็นด้ามด้ามประแจ
เออ
ครับ
เลยใช้มือป้องเอาไว้เปิดประตูออกไปไรเดอร์ก็ผลักประตูใส่อีกเธอเจ็บที่ไหล่เลยหลังจากนั้นเธอก็ทะเลาะกันอยู่พักหนึ่งไรเดอร์ก็ขี่รถออกไปผู้เสียหายตอนนี้ไปแจ้งความแล้วนะคะที่สน.บางชันค่ะ
อืม